ก่อนที่ท่านประธานจะได้ขึ้นประกอบพิธีทอดผ้ามหาบังสกุลไตรปิณนั้น กระผมขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีนำเรียนประวัติผู้วายชน รูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนชีรติ อันร่างกายตายแล้วก็สูญสิ้น ผมแผ่นดินสิ้นไปไร้ความหมาย ส่วนชื่อเสียงชั่วดีไม่มีวายเป็นที่หมายกล่าวขานนิรันดร ก่อนจะเผาร่างกายเป็นเถ้าถ่าน ผมขออ่านกราบประวัติที่คัดเขียน ได้รับทราบตามที่ผมได้กราบเรียน บรรจงเขียนเป็นประวัติที่คัดมา กราบนมัสการพระคุณท่านในอีกคำรบ ขอคารวะในคุณงามความดีและกุศลที่เคยสร้าง ของคุณพ่อบุญมีกุลนอก ผู้ซึ่งสู่สงบตราบสิ้นอนันตกาล และขอกราบเรียนท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือยิ่งทุกท่านครับ เหนือจิตราภาธาน ชาปนสถาน เบื้องหน้าแห่งเราทั้งหลายนี้คือสรีระเรือนร่าง ที่ปราศจากซึ่งดวงวิญญาณ ราสนาการซึ่งทุกข์ทั้งสิ้นบนโลกนี้ของบุพการีสูงค่าท่านหนึ่ง จำเนียนการที่ผ่านมา เมื่อคราท่านยังมีชีวิตของชีพอยู่นั้น ท่านเป็นที่เคารพและเทิดทูนของบุตรหลานเป็นที่รักและนับถือของญาติมิตรและของเพื่อน เป็นที่รักใคร่ของบุคคลอื่นทั่วไป แต่อีกไม่กี่เพลานับต่อจากนี้ เรือนร่างอันเป็นที่รักแห่งเราทั้งหลาย ก็จะมอดไหม้สูญสลายด้วยฤทธิ์ร้อนของแรงเพลิงแต่สภาพโลกธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมและไฟ คืนสู่ธรรมชาติกลายเป็นเถ้าธุลีดุจเดิม เหล่านี้คือกฎธรรมดาของมวลสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แต่ก่อนที่กาลปัจฉิมจะล่วงถึงนั้น กระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มีน้ำใจเปี่ยมล้นไปด้วยไมตรีจิตที่มีต่อผู้วายชน และลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ที่ได้เสียสละโอกาสอันมีค่าเวลาอันมีคุณของท่าน ให้เกียรติมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ หากแม้นว่าการให้เกียรติการต้อนรับขับสู้ของลูกหลานไม่เป็นที่ประทับใจ หรือบกพร่องประการใด กระผมต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย พระคุณในความรักพระคุณในความเมตตาน้ำใจไมตรีจิตที่ทุกท่านมีให้ในการนี้ และการที่ผ่านๆมาลูกหลานคณะเจ้าภาพมีความซาบซึ้งและจะตราตรึงไว้ในดวงจิตชั่วนิจนิรันดร์กาลท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กระผมนายวิริยะบ่มใบบุญเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มศาสตร์ ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพ ให้นำอัตชีวประวัติของคุณพ่อบุญมีกุลนอกมากล่าวสดุดีเพื่อเป็นเกียรติครั้งสุดท้ายพอสังเขป เพื่อการรับรู้ในกิจจริยวัตรที่ผ่านมาของท่านบ้าง ตามความสำคัญดังต่อไปนี้ ประวัติคุณพ่อบุญมีกุลนอกชาติกำเนิด คุณพ่อบุญมีกุลนอกเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ บ้านหนองตะนา บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลโคกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณย่าบุญศรี คุณปู่มากุลนอก มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันแปดคนดังนี้ คือ หนึ่ง คุณพ่อระวิกุลนอก ยังมีชีวิตอยู่ สอง คุณพ่อวชิระกุลนอก อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ สาม คุณพ่อบุญมีกุลนอก ผู้วายชน เจ้าของประวัติที่จะได้ทำการฌาปนกิจในลำดับต่อไป สี่ คุณพ่อสงกากุลนอก อดีตกำนันตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา เสียชีวิตแล้ว หก คุณพ่อจรูญกุลนอกยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด คุณแม่ประภากุลนอกยังมีชีวิตอยู่ และแปด คุณแม่สมบูรณ์ขันนอกยังมีชีวิตอยู่ ประวัติในด้านการศึกษา คุณพ่อบุญมีกุลนอก จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับในสมัยนั้น ที่โรงเรียนวัดโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา และต่อมาเมื่ออายุครบบวช ได้เข้าอุปสมบทที่วัดดอนทอง หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ได้หนึ่งพรรษา หลังจากนั้นก็ได้ลาสิกขาออกมาประกอบสัมมาอาชีพกับพ่อแม่ ประวัติในด้านการครองรักของเรือน คุณพ่อบุญมีกุลนอก ท่านเป็นบุคคลที่อัธยาศัยดี มีน้ำใจไมตรี เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน และญาติพี่น้องดีเสมอมา คุณพ่อเป็นที่เคารพบูชาของบุตรหลาน และยังคอยเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆ ในด้านความขยัน คุณพ่อ ท่านได้เคยเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานครไปรับจ้างแบกข้าวสารลงเรือใหญ่ส่งต่างประเทศเป็นเวลาหนึ่งปี ได้เงินมาพอประมาณก็กลับบ้านมาหาพ่อแม่เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือครอบครัว นับว่าท่านเป็นบุคคลที่มีเครื่องหมายเป็นคนดีสมดังพระพุทธวจนะที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูรู้คุณท่าน ที่ทำแล้วแก่ตนเป็นเครื่องหมายของคนดี ต่อจากนั้นคุณพ่อ ได้เดินทางมาทำงานที่อำเภอกระนวนจึงได้มาพบรักกับคุณแม่ ดาวเรืองมิไพฑูรย์สกุลเดิม ทั้งสองจึงได้ตกลงปลงใจร่วมเรียงเคียงหมอนกันและมีพยานรักสองคนดังนี้คือ หนึ่ง คุณอัศวินกุลนอกปัจจุบันประกอบอาชีพที่ตำบลดุนสานอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น สอง คุณฉลองกุลนอกจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานบริษัทธนาคารกรุงเทพสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่น สมรสกับ ดาบตำรวจชัยวัฒน์ศรีชมชื่น ประจำที่ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดภาคสี่จังหวัดขอนแก่น ประวัติในด้านการเจ็บป่วยและดำรงชีวิต คุณพ่อบุญมีกุลนอกได้ประกอบอาชีพค้าขายด้วยความอดทนขยันขันแข็งเพื่อครอบครัวมาโดยตลอดคุณพ่อไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกอันเป็นที่รัก อันเป็นดวงใจของพ่อทั้งสองถึงแม้ป่วยก็ยังไม่ยอมหยุดพัก จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณพ่อมีอาการวิงเวียนและอ่อนแรงคุณแม่ดาวเรืองผู้เป็นศรีภรรยาจึงได้พาคุณพ่อเข้าพบหมอ คุณหมอก็ได้ตรวจและวินิจฉัยว่า คุณพ่อได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้รักษาตามคำสั่งของหมอมาโดยตลอดหลายปีด้วยการทานยาเบาหวาน และต่อมามีโรคแทรกซ้อนคือโรคไต คุณหมอจึงได้นัดฟอกไตเป็นระยะตามอาการ เมื่อมีการฟอกไตบ่อยครั้งทำให้สายตาของคุณพ่อฝ้ามัว ไม่สามารถมองเห็นได้โดยชัดเจนเป็นเหตุให้คุณพ่อประสบอุบัติเหตุ ลื่นล้มในห้องน้ำขาหักเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทำให้คุณพ่อทรุดหนัก ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติ คุณแม่ดาวเรืองผู้เป็นศรีภรรยาก็ได้คอยฟูมฟัก คอยรักษา คอยป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และที่สำคัญคุณแม่ยังเป็นยาใจให้กับคุณพ่อ ทำให้คุณพ่อมีกำลังจิตกำลังใจต่อสู้กับชีวิต อาการป่วยของคุณพ่อก็ดีขึ้นเป็นลำดับเรื่อยมา แต่อนิจจาร่างกายนี้เป็นรังของเชื้อโรค เมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา คุณพ่อบุญมีกุลนอก ได้ติดเชื้อโควิด ทำให้มีอาการทรุดหนัก คุณแม่ดาวเรืองและลูกๆจึงได้รีบนำตัวคุณพ่อเข้าทำการรักษา ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน คุณหมอก็ได้ช่วยทำการรักษาคุณพ่ออย่างเต็มที่ทำให้หายขาดจากเชื้อโควิด แต่คุณพ่อ เป็นบุคคลที่จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางทำให้มีโรคแทรกซ้อนที่ปอด คุณหมอจึงส่งทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่น เมื่อถึงโรงพยาบาลศูนย์คุณหมอก็ได้ช่วยทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่อาการของคุณพ่อก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อบุญมีคุณนอก ก็ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ ด้วยโรคเส้นเลือดอุดตันในปอด สิริอายุรวม หกสิบเอ็ด ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดกับภรรยา กับลูกๆหลานๆญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ด้วยอำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณพ่อบุญมีคุณนอก ได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต ตลอดถึงถึงบุญกุศลที่ภรรยาบุตรธิดา ลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปาทานให้ในการนี้ ขอจงเป็นภรวปัจจัย หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญมีคุณนอก ได้ไปสถิตเสวยสุข ในทิพยวิมานสุขติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด ลำดับนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่นั่งอยู่ก็ขอให้นั่งอยู่ในอาการสำรวมสงบนิ่ง ที่ยืนอยู่ก็ขอให้ยืนอยู่ในอาการสำรวมสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญมีคุณนอก ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเป็นเวลาคู่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พ่อประดุจ ดวงเดือนเลื่อนลอยฟ้า ทอแสงจ้า หว่างทางกลางวิถี ชี้ให้ลูก ดำเนินเดินทางดี รักศักดิ์ศรีรักงาน สร้างสรรค์ตน ทุกถ้อยคำ พร่ำสอนลูก ปลูกฝังรัก พ่อแน่นหนัก รักหน้าที่ มีเหตุผล ความรักพ่อ ยิ่งใหญ่ ในกมล ลูกทุกคน รักพ่อยิ่ง เหนือสิ่งใด บัดนี้พ่อ จากไกล ไปแล้วหนา พ่อจ๋าพ่อพ่อจ๋าอย่าสงสัย ลูกทุกคน สุดรัก สุดอาลัย ขอตั้งใจ ทำความดี นี้แทนคุณ ขอตั้งจิต อุทิศ บุญกุศล ขอจงดล นำพ่อสู่สวงสวรรค์ ขอให้พ้นจากบ่วงทุกข์ ที่ผูกพัน ตราบชั่วกัน พ่อสถิต นิจนิรันดร์ ด้วยความรักความอาลัยอย่างสุดซึ้งจากภรรยาและลูกหลาน จากญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมิตรทุกคนทุกท่าน กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ